ไม่ค่อยสบายนะคะ ขยับขึ้นมาอีกนิดนึง นี่ค่ะ ไม่ค่อยสบายแต่พูดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะบอกหลวงตานะคะว่า เขามาเอาเขาจะไม่ใช่ค่ะ เป็นยังแหละเจ้าเป็นยังแหละเป็นยังแหละ นี่ค่ะไม่ต้องก้มกราบหลวงตาเนี่ยเจ้า นี่ค่ะ
ปีหน้ามาใหม่
ปีบอกหลวงตาเต้ยคนป่วยอยู่หันสีเหลืองนี่คนป่วยเสื้อสีเหลืองเนี่ย นี่
คนป่วยครับ
หลวงตาคนป่วยค่ะ คนป่วยค่ะคนป่วย ขอนมขอน้ำขอ
ขอนมครับขอนมขอน้ำ
ขนมขอนมด้วยค่ะ
น้ำผึ้งด้วยครับ
เอาให้เลยค่ะเอาให้เลย ให้ทุกอย่างนะคะ
น้ำ เอา
เอาให้หมดเลย
แม่มาเลยครับ
มีนมมีน้ำมีทุกอย่าง
สองคนแล้วสองคน เอาขอ
นี่ค่ะหลวงตาน้ำผึ้งด้วยนะคะ
นี่ของยายนะครับ ตามันเพิ่งไปกินนะครับ
สาธุค่ะ สาธุนะคะเก็บไปเลยนะคะ
นมมีอยู่ครับนม
เก็บไปเลยสาธุอเนอร์ แม่สาธุอเนอร์เจ้า สาธุเอา
หลวงตาบอกเดี๋ยวก็หาย
นี่ค่ะ
กินทั้งหมดนะครับตาบอกเป็นยาครับเดี๋ยวก็หายอ๋อนั่นแม่เนาะ
เจ้า
เอาแบ่งไว้เป็นน้ำมนต์ครับไว้กินเดี๋ยวก็หายครับ
สาธุด้วยนะคะ สาธุด้วย
นมขอนมให้เด็กครับ
อ๋อค่ะ อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะสาธุค่ะสาธุค่ะ นี่คือ
แต่วัดที่เขาจะต้อนรับแต่วัดที่เราจะไปเขาไม่ต้อน
อ๋อไปเอาข้างหน้าค่ะแม่หลวงตาบอกแล้วนะคะไม่สามารถพักวัดนี้ได้นะคะ เดี๋ยวหลวงตาบอกว่าไปเอาข้างหน้านะคะ อนุโมทนาสาธุกับพี่ๆเขาด้วยนะคะที่ไม่ค่อยสบาย